คิวนี้จะเป็นงานป้าย เค เอส หนึ่งสี่แปด นะคะ คิว เก้า จำนวนชิ้นประมาณ สองร้อยเก้าสิบห้า ตัว เดี๋ยวเรามาดูกันมีอะไรบ้าง มีเสื้อกางเกงกระโปรงเดรสด้วยค่ะ มีโปรโมชั่นพิเศษให้นะจ๊ะ ราคา สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ซักอบรีดฟรี ชุบมา ว้าว เมโซเปียโนสีชมพูใสหวานงานปัก สี่ ดี สาม ดี มาเลยนะจ๊ะลูกค้าค่ะ เมโซเปียโนมาแล้วนะจ๊ะลูกค้าจ๋า สาวน้อยผู้น่ารักเลย งานปักแขนตุ๊กตาน่ารักมากจ้ะ ว้าว สนุปปี้นะจ๊ะ แสนสวยเลย การ์ตูนญี่ปุ่นแบบน่ารักเลยงานตามหาน้องมินนี่นะจ๊ะ เชอรี่งานปักแขนตุ๊กตาจ้ะ สม็อกคอการ์ตูนญี่ปุ่นจ้า Baby Three ใครชอบ Baby Three ก็จัดได้เลย แขนกระดิ่งมินิมอลมาแล้ว สม็อกอก สม็อกคอผู้น่ารักนะจ๊ะ The Heart จ้า นี่ได้รีวิวตามนี้เลยนะคะ ผ้าส่วนใหญ่ก็สวยสะอาดนะจ๊ะ Uniqlo ยู ที แบบสวยๆเลยนะจ๊ะ แขนกระดิ่งแต่งโบน่ารักเลย ลายรองเท้าสวยมากกิ๊บเก๋ มีตั้งแต่ไซส์ร้อยยี่สิบจนถึงขึ้นไปลูกค้าจ๋าเน้นไซส์หนึ่งร้อยสามสิบขึ้นไปจ้า สวยน่ารักมากสาว Baby Three นะจ๊ะ ใครชอบคิวนี้จองได้เลย เลือกโปรโมชั่นได้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เอา ยู ที มาอีกแล้วจ้า แฝดด้วยนะจ๊ะ อุ้ยใหม่กริบเทียบหนึ่งแต่งโบเลย อ้าวแม่เจ้า เป็นทรง crop นะจ๊ะ ว้าว ป้ายจากช็อปจ้า คิวนี้แสนสวยน่ารักมาเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋า สาย Baby Three ก็มานะจ๊ะ ทรงปาดไหล่เซ็กซี่ อุ้ยตัวนี้น่ารักจัง น่าให้ลูกใส่มากเลย ลูกสาววัยเจ็ดแปดขวบน่าใส่มากลูกค้าจ๋า สาวน้อยแต่งโบน่ารักใครมีลูกนะคะ ตั้งแต่อายุหกขวบขึ้นไปนะจ๊ะ หรือน้ำหนัก สิบแปดโลขึ้นไปสามารถใส่รหัสนี้ได้เลยจ้า เลือกคิวเลือกได้เลยลูกค้าจ๋ารีวิวให้ดูทุกตัวคอบัวสวยมาก โอ้ ทรงปีกกระดิ่งสายหวานสีม่วงพาสเทล เอช แอนด์ เอ็ม งานปัก สาม ดี นะจ๊ะ ทรง crop ทรง crop ทรงยืดนะจ๊ะ งานปักแขนกระดิ่งสีม่วงพาสเทล ฮาเนส ฮาเนส ลูกสาวแบบน่ารักเลยลูกค้าจ๋า โอ้ สม็อกคอ เอช แอนด์ เอ็ม มาอีกแล้ว สาวน้อยสวยกริบไปจ้ะ อุ้ยทรงแบบน่ารักทั้งนั้นเลยลูกค้าจ๋า ขายง่ายสบายสบายเลยนะจ๊ะ ใส่วายใส่เซ็กซี่ก็มานะจ๊ะลูกค้า ใครชอบคิวนี้รหัสนี้พับไว้ได้เลยลูกค้าจ๋า เลือกโปรโมชั่นสุดพิเศษได้เลย ว้าว ใหม่กริบเทียบมือหนึ่งเลยแม่เจ้า ยู ที จ้า โอ้ว้าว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 ลูกสาวแสนสวยกริบไปเลยจ้าทรงผ่าข้างทรง crop แต่งข้างนะจ๊ะลูกค้าจ๋าสาวน้อยบานป้ายยังอยู่เลยนะจ๊ะ Tinkerbell นะจ๊ะ Baby Three แต่งโบนะจ๊ะโอ้ยแก๊ปงานปักกิตตันสวยมากใครชอบคิวนี้จองได้เลย เอช แอนด์ เอ็ม ลูกค้าสามารถ ซี เอฟ ย้อนหลังได้นะจ๊ะดอกลูกสาวเลยจ้ะนี่ใครอยากมีรายได้เสริมหรือเป็นรายได้หลักได้เลยลูกค้าขาทำงานไปขายผ้าไปลูกใส่ไปได้เลยนะจ๊ะเลือกได้เลยโปรโมชั่นพิเศษว้าวใหม่กิบเทียบหนึ่งกับ Baby Three อันนี้ขายได้ราคาเลยเจ็ดเก้าเลยนะจ๊ะลายนี้ลูกค้าจ๋า Hello Kitty ก็น่ารักลูกค้าจ๋าว้าวมินนี่สาวสวยมาอีกแล้วจ้าน้องมินนี่มีตั้งแต่ไซส์ร้อยยี่สิบเลยจ้าอุ้ยคิ้วแบบน่ารักมากจ้ากรุบกริบกรุบกริบไปเลยลูกค้าจ๋าทรง crop งานปักแบบสวยเลยนะจ๊ะว้าวซาร่า crop จ้ากริบเทียบหนึ่งไปเลยจ้าลูกค้าจ๋าอุ้ยตัวนี้สวยใหม่กริบเลยลูกค้าน่าใส่จังน่ารักเพราะว่าเราใส่ได้ลูกค้าจ๋าเราใส่ได้ด้วยขายได้ด้วยนะจ๊ะลูกค้าโอ้มิกาจูสวยกริบไปเลยนะจ๊ะงานปักแบบเซ็กซี่ผูกข้างงานตามหาเลยปรับ shape ได้เลยลูกค้าจ๋าใครจะเอาคิวนี้กดจองได้เลยนะจ๊ะแชทไม่เด้งลูกค้าสามารถกดทักแชทได้เลยนะจ๊ะหน้าหน้าฟีดอาจจะไม่ได้ขึ้นโชว์ลูกค้าโอ้ย Baby Three ดีมากลูกค้าจ๋าอืม My Melody น่ารักมาก Baby Three ดูสิแต่งโบทั้งนั้นเลยได้ราคาการ์ตูนตัวนี้เลยลูกค้าจ๋า Baby Three แบบน่ารักไปเลยซาร่าซาร่าซาร่าแกมโมรีงานปักสวยมากจ้านี่ Baby Three นะจ๊ะสปริวป้ายังอยู่เลยน้องหมีลายสีหวานละมุนละไมมากสายหวานนะจ๊ะ Baby Three แต่งโบด้านในจ้าสาวน้อย Baby Three ใครชอบ Baby Three อันนี้ก็มี Baby Three ให้ขายนะจ๊ะลายแบบสวยเลยทรง crop ทรงปีกป้ายยังอยู่แบบนี้เลยจ้ะสาวน้อยวัยน่ารักใครชอบคิวนี้ทักแชทจองได้เลยนะจ๊ะได้ตามรีวิวนี้เลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋าอุ้ยเพชรมีเพชรแต่งดาวด้วยนะจ๊ะอันนี้จะได้ตามรีวิวที่โชว์เลยนะจ๊ะนี่แยกเรียบร้อยแล้วเราเอามารีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะลูกค้าจะได้ดูง่ายๆ Hello Kitty แบบน่ารักน่ารักสายหวานสายเดี่ยว Baby Three นะจ๊ะมีตั้งแต่วัยกระเตาะจนถึงวัยสายวัยรุ่นเลยทรง crop ลูกสาวจ้ะ นี่ลายแบบสวยๆเลย baby tee แบบน่ารักมากนะจ๊ะลูกค้าจ๋า อืมใครชอบ baby tee ก็จัดได้เลยจ้ะมีหลากหลายสไตล์เลยนะจ๊ะ สีแดงลายขวางก็น่ารักลาย heart ก็สวยนะจ๊ะ Uniqlo minimal ก็น่ารักมากแต่งโบ baby tee สวยมากจ้า ใครชอบทรง baby tee จัดได้เลยแกร็บแกร็บแกร็บนะจ๊ะมีแขนยาวติดบ้างลูกค้าจ๋าเป็นประมาณสักห้าตัวลูกค้าจ๋าสิบตัวนะคะคิวมีจำนวนชิ้นสองร้อยเก้าสิบห้าตัวเลยนะคะ ไซส์เดียว baby tee นะจ๊ะอืม outdoor baby tee ทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ นี่ลูกสาว baby tee baby tee ชืบอ่ะ ว้าว พิงกี้นะจ๊ะ Pinky Girl จ้า อันนี้ลายสวยมาก น้องกระต่ายงานตามหาเลย โอ้ เดทลูกสาวนะจ๊ะ อันนี้เป็นเดทนะจ๊ะ แต่งกระดุมนิดนึง ติดกระดุมหลังปรับ shape นะคะ งานป้ายยังอยู่เลย เดทจิ๋ว เดทลูกสาวไซส์ร้อยสามสิบแบบสวยเลย เดทลูกสาวน่ารักมากลูกค้าจ๋า อู้ Uniqlo นะจ๊ะ Uniqlo ใหม่เก็บเทียบหนึ่งไปเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเดทนะจ๊ะ งานทรงยาว อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นงานป้ายโดนตัดมานะคะ ป้ายยังอยู่น้องหมีจ้า เอช แอนด์ เอ็ม เลยจ้า เอช แอนด์ เอ็ม เดทลูกสาว โอ้ เอช แอนด์ เอ็ม มาดีมากจ้า เอช แอนด์ เอ็ม ทั้งนั้นเลยลูกค้าจ๋า เอช แอนด์ เอ็ม อีกแล้ว เดทสวยใหม่ๆทั้งนั้นเลยจ้า โอ้ย smock อก smock ใจ smock คอ เดอะเปียโน อันนี้เป็นแบรนด์อะไรนะ จีกิ้งเกิลหรอ คอมเมนะจ๊ะ เดทลูกสาว โอ้ Uniqlo ใหม่กริบเทียบหนึ่งที่แคนโฟออนฉลุสวยมาก เอช แอนด์ เอ็ม อีกแล้วนะจ๊ะ ลูกค้าจ๋าสวยใหม่กริบเทียบหนึ่งเป็นเดทฉลุสายหวานเลยนะจ๊ะ อันนี้เดทลูกสาวแต่งลายดอกนะจ๊ะ อืม Uniqlo แบบน่ารักเลย งานป้าย ยู ที จ้า ลูกสาวเดทนะจ๊ะอ๋ออันนี้น่าจะเป็น โอ้ กระสอบนี้เดทเป็นดงเลยแม่ โอ้ยอันนี้เดทเยอะมาก คิวนี้เดทเยอะเลยจ้า แองเกิลบูจ้า ใครชอบเดทเยอะนะจ๊ะ เอช แอนด์ เอ็ม ทั้งนั้นเลย ดูสิ Butterfly เอช แอนด์ เอ็ม Zara นะจ๊ะ อันนี้ Zara โอ้ ใครชอบเดทเยอะจัดคิวนี้ได้เลยนะจ๊ะ Uniqlo Zara เต็มดงเลยแม่งานป้ายคิ้วก็สวยนะจ๊ะ ติดกระดุมให้น้องหน่อยน้องก็จะสวยงามเลย อันนี้รีวิวยังไม่ได้ติดกระดุมนะจ๊ะ นี่ โอ้ย คิ้วยังอยู่ใหม่กริบเทียบหนึ่งเลยแม่สีม่วงพาเทลสวยมากจำเอวอีกต่างหากดูสิตัวที่สองแล้วอันนี้มีสองสีสองตัวนะนะเนี่ยสวยมากจ้าเดทนะจ๊ะลูกค้าจ๋า เอช แอนด์ เอ็ม เป็นดงเลยจ้าแม่จ๋าใครเอาได้คิวนี้ไปขายคือคุ้มมากนะจ๊ะขายเดทตัวละเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าไปนะจ๊ะสองตัวร้อยก็ได้นะคะตกตัวละเก้าถึงสิบสองถึงสิบเอ็ดบาทเท่านั้นเองนะจ๊ะลูกค้าจ๋าอันนี้แบบน่ารักเลยสองร้อยเก้าสิบห้าตัวเลยโอ้ยคิวนี้เดทเยอะมากใครชอบเดทมาเอานะจ๊ะคิวนี้ยังว่างอยู่มีสองสีสามสีเออคือดีเข้าไปอีกนะจ๊ะอันนี้คือมีครบสีเลยแม่เจ้าโอ้โอเดทนางครบสี่จ้ามาเป็นเพื่อนกันนะจ๊ะฟ้าม่วงอ้าวซื้อไปครบสี่กันเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋าโอ้ยสวยแบบกริบกริบเลยจ้าหญิงโตนะจ๊ะใครชอบคิวนี้คือเดทเยอะเลยลูกค้าจ๋าสกอตนะจ๊ะแขนกระดิ่งแบบน่ารักเลยโอ้ยดอกสวยมากเอาเดททั้งนั้นเลยแม่เอเนวีนะจ๊ะใหม่กริบเทียบหนึ่งผ้าสวยเลยกริบเลยกริบเลยลูกค้าจ๋าอันนี้ใหม่กริบเทียบหนึ่งเลยแขนกระดิ่งน่ารักงานปักฉลุนะจ๊ะอันนี้สีสดมากผ้าดิ้งดังดิ้งดังมากจ้ะผ้าสวยเลยลูกค้าจ๋าสมอกอกสมอกคอจ้าเดทเป็นดงเลยจ้า เอช แอนด์ เอ็ม Uniqlo เดทเต็มเลยนะจ๊ะแบรนด์ทั้งนั้นเลยลูกค้าจ๋าโอ้เซ็กซี่ด้วยนี่ก็เดทนะจ๊ะเป็นเดททรงยาวยังไม่หมดได้เดทเป็นสามสิบสี่สิบห้าสิบตัวหรือเปล่านี่แล้วจำนวนชิ้นเยอะมากอืม Uniqlo นะจ๊ะดูสิจ๊ะเดททั้งนั้นเลยลูกค้าจ๋าโอ้ เอช แอนด์ เอ็ม ทั้งนั้นเลยงานแบรนด์ในช็อปตัวละห้าตัวละเจ็ดแปดร้อย เอช แอนด์ เอ็ม นะจ๊ะอันนี้ลูกค้าไปขายตัวละเจ็ดเก้าเลย Uniqlo จ้าปักดอกลูกสาวติดกระดุมได้นะจ๊ะกระดุมยังไม่ได้ติดเฉยๆนะจ๊ะลูกค้าจ๋าคิวนี้ว่างอยู่จ้า ซี เอฟ ได้เลยนะจ๊ะงานเดทเด็กหญิงโตรวมเดทจ้ะลูกค้าจ๋า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทได้ตามรีวิวไม่ต้องรอรุ้นเลยสวยขนาดนี้ลูกค้าจ๋าสม็อกอกสม็อกคอลายจุดนะจ๊ะงานปักแบบน่ารักเลยทรงเดทด้วยใครอยากได้คิวนี้จัดได้เลยอันนี้สายปรับเชฟได้พิเศษจ้ะ โปรโมชั่นมีให้เลือกสามโปรนะจ๊ะ โปรที่หนึ่งซักอบแห้งฆ่าเชื้อรีดให้ฟรีเลย โปรที่สองลูกค้า เลือกเป็นโปร ว้าว ตัวนี้เก๋จังเลย อันนี้น่าใส่แดนจัง The Heart The Heart นะจ๊ะ อืม สายเดี่ยว สายเดี่ยว อันนี้สายวายวัยรุ่น เอามาเวลจ้ะแม่ ทรง crop มาเลยจ้า ลูกสาวนะจ๊ะ crop crop คอบัว คอบัว ปีกนกแบบน่ารักเลย ใส่สมอเท่เสมอนะจ๊ะ อืม เสื้อตัวทรงยูจ้ะ หัวใจแขนกระดิ่งทรงกระบายลูกค้าขางานปักนะจ๊ะ งานป้ายแบรนด์สม็อกอันนี้น่ารักมาก ไซส์ร้อยสามสิบสวยเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋า มินิมอล มินิมาร์ท มินิใจนะจ๊ะ แต่งโบกู๊ดเดย์ อันนี้จะเป็นแบบไองานปักฉลุค่ะ นี่แคทแจ็ค แคทแจ็คนะจ๊ะ น้องหมีผู้น่ารักแต่งเพชรแต่งพลอย เอช แอนด์ เอ็ม แขนทรงตุ๊กตา Baby Three แต่งโบจ้า แขนกระดิ่งลูกสาวแบบสายหวานละมุนละไมมากจ้า ปักแบบสวยเลยนะจ๊ะ หัวใจทรงระบายน่ารักเซ ทรง crop ทรง crop จ้ะ ซี เอฟ ได้เลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋า นี่กระดิ่งแบบน่ารักมากจ้ะ งานปักฉลุแบบสวยเลยนะจ๊ะ สนุกปี้สนุกใจนะจ๊ะ My Melody Baby Three งานตามหาเลย มินิมอลนะจ๊ะ มินิมอลแบบน่ารักนะจ๊ะ เอาฮาวายหรือเปล่านี่ เป็น The Total เลย แกร็บแกร็บแกร็บ แกร็บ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  อืม เยอะมากจ้า สองร้อยเจ็ดสิบเก้า ตัวปาดไหล่เซ็กซี่เลยนะจ๊ะ นี่โอ้อันนี้อย่างเท่เลย เจนนี่งานแบบสายล็อกสายวายสายเซ็กซี่มาก ดูสิ งานสวยมากเลย ลายสวยด้วยนะเนี่ย ดูลายนะจ๊ะลูกค้าจ๋า ลายแบบอย่างสวยเลยจ้า อาดิดาส ไนกี้ พูม่า จัดไปเลยจ้า สามป้ายสามแบรนด์แขน slim จ้ะ New Balance อีก เอาไปอีกนะจ๊ะ Baby Three ต่อไปเลย Global อันนี้ทรงมอล โอ้ อันนี้น่ารักมาก ใหม่กริกเลยนะจ๊ะ ว้าว สายเสือมาแล้ว แม่เสือสาวแล้วจ้ะ อันนี้สวยมาก เป็นลูกไม้ด้วย น่าจะได้ราคาเลย ใส่สมองงานปักแขนตุ๊กตา ทรงเว้าอันนี้ อันนี้ขายดีเลยนะไอไอแบบอย่างเงี้ย ยูยูอะไรนี่ ปีกทรง crop นะจ๊ะ Supergirl ลายจุดจ้า ทรงยูทรงยู Uniqlo จ้า ล็อกล็อกนะจ๊ะ โอ้ love ลูกสาว หัวใจแสนสวยเลยจ้ะลูกค้าจ๋า SHEIN crop นะจ๊ะ วัยรุ่นสายล็อกนะจ๊ะ Uniqlo จ้า สนุปปี้ลูกสาวแขนทรงปีกนกน่ารักเลย งานป้าย love งานปัก สาม ดี ค่ะ คอปกลูกสาวสุดสวยนะจ๊ะ อันนี้เป็นรูปกระต่ายผู้หญิงใส่กระโปรงจ้ะ อาดิดาสจ้า ลูกสาวแขนลูกสาวจ้ะการ์ตูนญี่ปุ่นนะจ๊ะ Uniqlo แขนกระดิ่งงานปักจ้ะ Uniqlo กระดิ่งลูกสาวจ้ะ บาร์บี้จ้ะบาร์บี้นะจ๊ะ โอ้โลบิต้างานตามหาหรือเปล่าเนี่ย โลบิต้าโลบิต้า โอ้บิกาจูหมาโพนี่ คอบัวสาวน้อย คอบัวฉลุจ้า ชอบคิวนี้จัดได้เลยจ้า ป้ายนี้อีกแล้วเนวี่จ้า ทรงอ่า Baby Three จ้า love love นะจ๊ะ อืม ปีกลูกสาวใสหวานละมุนว้าว เอช แอนด์ เอ็ม ตัวนี้สวยจัง เอช แอนด์ เอ็ม คอบัวปกฉลุสวยมากงานขายดีใส่กับเสื้อเอวเอ่อแขนกางเกงเอวสูงแบบน่ารักมาก ทรงปีกนกนะจ๊ะ Baby Three แบบสวยเลย Uniqlo smock อก smock ใจแต่งโบนะจ๊ะ Disney Princess เจ้าแมวมารีเจนนี่ ปากเพชรลูกสาวคิตตันเลยจ้า หนุ่มรอ เวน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 นิวส์ นิวส์นิวส์ โอ้ ตัวนี้สวยมาก เขียวพาสเทลแต่งแบบนี้ กิฟเก๋ยูเลกาเลยลูกค้า ตัวเดียวได้สูสองทูแทนเลยนะจ๊ะ mix mix blue mix แขนสวยมาก The Heart นะจ๊ะ ทรงปีกน่ารักเลย โอ้ อันนี้อ้าว เบอร์เกอร์ อันนี้งานขายดีเลยนะนี่ รองเท้าจ้ะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ฉลุซาร่าสวยกริบไปเลยนะจ๊ะ ชอบคิวนี้จัดได้เลยลูกค้าทักแชทได้เลยนะจ๊ะ ตอนนี้ สี่ คิวลูกค้าพร้อมส่งนะจ๊ะ ใครจะเอาโปรโมชั่นอันไหนคาร์เตอร์ ฉลุปักสวยมากงานแบบน่ารักเลย Baby Three จ้า อันนี้ฮาวายล็อกซี่หรือเปล่าป้ายวินเทจมากอันนี้ เดี๋ยวก็ได้ราคาหลายอีกนะ Made in ยู เอส เอ จ้ะแม่ Made in ยู เอส เอ นะจ๊ะโถ แขนกระดิ่งสวยมากโอ้ยตัวนี้ลายน่ารักจังเลยลูก ลายสวยมากเลยไซส์เล็กด้วยนะไซส์ร้อยสาม ไซส์ร้อยสามสิบทรง crop เด็กอวบนะจ๊ะนะคะโอ้ยน่ารักจังอันนี้ น่าให้ลูกใส่มากบอกเลยนะคะสวยมากลูกค้าซื้อให้ลูกใส่ได้ด้วยขายได้ด้วย Baby Three ก็มาดีมาก ซาร่าอ้าวอันนี้ crop สวยมากแม่เหมาะกับแม่มิวเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋า นี่ crop สวยเลยจ้ะซาร่า crop สวยมากลูกค้า ดีงามพระรามเก้าชาลูกกระดิ่งสวยงามมากเลยจ้า ยู ที นะจ๊ะ ยู ที หวานละมุนละไมเลยจ้า Uniqlo นะจ๊ะ Uniqlo มาอีกแล้วแม่จ๋ากางเกงแสนสวยเลยนะจ๊ะ โอ้โอแต่งระบายลูกสาว โอ้ยกางเกงกระโปรงน่ารักสีสันแซ่บมากตัวนี้สวยจังเลยลูก เอา Uniqlo มีชุดเซ็ตนะเขามีเสื้อไปแล้วนะเธอ ขนมชั้นขนมเธอกางเกงใส่สบายนะจ๊ะกางเกงลูกสาวก็น่ารักอุ้ยตัวนี้สวยจัง โอ้ยฉลุสวยมากโอ้ยซักรีดแล้วยิ่งยิ่งสวยเลยนะเนี่ยอืมกางเกงกระโปรงข้างในเอลฟินดอร์จ้า เอลฟินดอร์อุ้ยตัวนี้ทรงสวยกางเกงข้างในนี้อุ้ยน่ารักมาก น่ารักมากสีแซ่บสวยจังเลยจ้า อ่าเดี๋ยวเรามาดูกางเกงกันนะจ๊ะอุ้ยกางเกงมาเยอะด้วยแม่ กางเกงมาเยอะด้วยนะจ๊ะลูกค้าจ๋า อืมกางเกงแสนสวยมาเลยจ้า กางเกงแต่งระบายนะจ๊ะข้างล่างทรงสวยมากจ้า โอ้ my god Global Walk น่ารักลายดอกเลยข้างในเป็นกางเกงด้วยคือเลิศมากจ้ะสวยแบบไม่โป๊ไป อุ้ยอันนี้ก็สวยเป็นกางเกงทรงกระโปรงอันนี้ดีมากมีกางเกงให้ขายเยอะเลยนะจ๊ะแล้วก็มีเสื้อกางเกงเดทเยอะด้วยลูกค้าจ๋ากางเกง Uniqlo ด้วยนะจ๊ะ อันนี้บาร์บี้จ้า ลูกสาวสตรีมอันนี้ไม่น่าใช่อันนี้ไม่ใช่ลูกค้าจ๋าเป็นขาดเลกกิ้ง นี่กางเกงลูกสาวแบบน่ารักมากเลยดูสิ สวยมากกางเกงทรงกระโปรงลายเสือแม่อุ้ยมีแต่กางเกงกระโปรงสวยแบบไม่โป๊งานหายากเลยนะจ๊ะ โอ้โห my god Uniqlo ม้าโพนี่จ้า ยู ที ม้าโพนี่นะจ๊ะ อ้าวเลกกิ้งใส่สบายซับในเลยกางเกงลูกสาวอันนี้สวยมากผ้าเนียนกริบไม่มีขุยเลยจ้า แล้วก็คือไม่โป๊ด้วยลูกค้าหายากเลย สลิมแต่งโบจ้ะ โอ้ยการ์ตูนญี่ปุ่นน่าจะมีชุดไหมเสื้อน่าจะไปแล้วลูกค้าจ๋าอืมสีชมพูใส่หวานกางเกงใส่สบายจ้า งานป้ายแบรนด์ยังอยู่เลยนะจ๊ะทรงบานฉลุดอกสวยมากจ้า ใครเอาคิวนี้จองได้เลยนะจ๊ะ เอามีสองตัวเลยอ่ะ โอ้ Uniqlo ด้วยลูกค้ามาโพนี่ด้วย สวยมาก มีสองตัวเลยนะจ๊ะคุ้มมาก ซับในใส่ไปโรงเรียนคือดีมาก Uniqlo อีกแล้วนะจ๊ะ smock smock เอว อันนี้ Jingle Bell Jingle Bell จ้า สีฟ้าพาสเทล โอเคลูกค้า หมดแล้วนะ ใครชอบคิวนี้จัดได้เลยนะจ๊ะ จำนวนชิ้นอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบห้าตัวนะคะ โดยประมาณได้ตามรีวิวนี้แหละลูกค้า แอดมินนับมาไม่รู้นับถูกนับผิดประมาณนี้เลยนะจ๊ะ อืม โอเค เดี๋ยวไปก่อนนะจ๊ะ ใครชอบ ซี เอฟ ย้อนหลังได้เลยขอบพระคุณมากค่ะ เลือกโปรโมชั่นได้เลย สาม โปรโปรที่หนึ่งซักอบแห้งฆ่าเชื้อรีดให้ฟรีมูลค่า หนึ่งพัน บาท โปรที่สองนะคะ โปรโมชั่นส่วนลด สามพัน บาทนะคะ เหลือเพียง สองพันหกร้อย เก้าร้อย สองพันหก สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท โปรที่สามนะคะ ดาวนะคะ แล้วก็สามารถผ่อนได้สี่งวดจ้า